สวัสดีค่ะทุกคน มดช่อง mod mom wow นะคะ คลิปนี้เป็น Social Security EP ที่ 9 แล้ว เราจะมาคุยกันถึงสิทธิประโยชน์ทางด้านประกันสังคมของคู่สมรสที่เราจะเรียกว่า spousal benefit นะคะ ก็คือจะเป็นเงินเกษียณของคู่สมรสนั่นเอง ข้อมูลที่มดนำมาแชร์ในวันนี้ มดนำมาจากเว็บไซต์ของ Social Security โดยตรงนะคะ มดอยากจะมาตอบคำถามเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหลายท่าน เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์แล้วก็ข้อเท็จจริงที่คู่สมรสจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะทำงานเก็บสะสม Social Security Credit ด้วยตัวคุณเอง หรือว่าคุณจะไม่เคยทำงานแล้วก็อยู่บ้านเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกมาตลอด เดี๋ยววันนี้เรามาคุยรายละเอียดกันค่ะ Social Security Spouse Benefit เป็นสิทธิประโยชน์ของคู่สมรสที่ทางประกันสังคมจะจ่ายให้กับคู่สมรส 50% ตอนที่คุณอายุครบเกษียณหรือว่า Full Retirement Age 67 นั่นเองนะคะ โปรแกรมนี้สิทธิประโยชน์นี้เขาก็ดีไซน์มาเพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อบ้านแม่บ้าน หลักๆ แล้วน่าจะเป็นแม่บ้านมากกว่านะคะ ที่ลาออกจากงานเพื่อที่จะมาอยู่บ้านเลี้ยงดูลูกทำให้ชั่วโมงหรือว่าปีการทำงานของตัวเองเนี่ยมันลดหายไปบางคนเนี่ยออกมาเรียกว่าอยู่บ้านเลี้ยงลูกเป็น 10 10 ปีใช่ไหมคะ ก็จะทำให้การสะสมเครดิตของตัวเองเนี่ยมันหายไปมันลดน้อยลงไปด้วยนะคะ ดังนั้นคุณสามารถที่จะใช้สิทธิ์คู่สมรสได้ โดยที่ Social Security หรือประกันสังคมนั้น เขาจะจ่าย 50%ของเงินเรียกว่า PIA PIA มันย่อมาจาก Primary Insurance Amount ของคู่สมรสนะคะ ยกตัวอย่างก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกมายาวนาน 15 ปี แล้วคุณก็มีคู่สมรสที่ทำงานครบ 40 เครดิตแล้ว แล้วพอคู่สมรสเกษียณอายุ แล้วสมมุติว่าเขาได้รับเงินเกษียณเดือนละ 2,000 เหรียญนะคะ คุณในฐานะคู่สมรส คุณก็มีสิทธิ์นะเรียกว่าได้รับเงิน 50% จาก 2,000 เหรียญนั้น คุณจะได้รับเงิน 1,000 เหรียญนั่นเอง ถ้าคุณเคลมเงินเกษียณนี้ตอนที่คุณอายุ 67 เรียกว่าอายุเกษียณเต็มหรือ full retirement age นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปใช้สิทธิ์คู่สมรสนี้ แล้วคุณไปเคลมสิทธิ์ตอนที่คุณอายุ 62 ก็คือ early retire เงินผลประโยชน์นี้มันจะลดลงมา คุณจะได้ประมาณ 32.5%นะคะ เท่ากับว่าคุณจะได้เงินประมาณ 650 เหรียญต่อเดือนนั่นเองค่ะ ข้อเท็จจริงที่ 2 คู่สมรสของคุณจะต้องเคลมสิทธิ์ของตัวเขาเองก่อนนะคะ คุณถึงจะมีสิทธิ์ขอรับเงินผลประโยชน์จากคู่สมรสตามมาได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าสามีของคุณอายุ 67 เขาก็สามารถที่จะเคลมเงินเกษียณได้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเขายังไม่อยากเกษียณ เขาอยากที่จะ delay benefit ออกไปจนถึงอายุ 70 ถึงแม้ว่าคุณอายุ 62 แล้ว คุณมีสิทธิ์ที่จะเคลมผลประโยชน์จากสามีของคุณได้ คุณก็ยังทำตอนนี้ไม่ได้ คุณก็จะต้องรอไปจนกว่าสามีของคุณเนี่ยเขาจะเคลม benefit ก่อน คุณถึงจะมีสิทธิ์ขอรับเงินสิทธิ์คู่สมรสได้ค่ะ ข้อเท็จจริงที่ 3 การเคลมสิทธิ์ Spouse Benefit มันไม่มีผลกระทบกับคู่สมรสของคุณ พูดง่ายๆก็คือว่ามันจะไม่ได้ทำให้เงินเกษียณที่คู่สมรสของคุณจะได้รับนั้นลดน้อยลง ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่า ทางประกันสังคมเขาจะจ่ายเงินผลประโยชน์ให้แยกกันนะคะ ถ้าเกิดว่าสามีของคุณถึงอายุเกษียณแล้วได้รับเงินเกษียณตอนอายุ 67 จำนวน 2,000 เหรียญต่อเดือน คุณในฐานะภรรยา ถ้าเกิดว่าครบอายุเกษียณที่ 67 คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน 50% ใช่ไหมคะ ดังนั้นทาง Social Security Benefit หรือประกันสังคม เขาก็จะจ่ายเงินให้กับสามีของคุณ 2,000 เหรียญ แล้วก็จ่ายให้กับคุณในฐานะภรรยา 1,000 เหรียญ รวมกันเป็น 3,000 เหรียญนะคะ ที่คุณจะได้เงินเข้าบ้าน บางคนพี่น้องบางท่านก็คือเข้าใจผิดคิดว่าถ้าเกิดว่าสามีได้เงิน 2,000 เหรียญแล้ว ทางประกันสังคมเขาจะหักเงิน 1,000 เหรียญของสามีออกมาให้ภรรยา 1,000 เหรียญ แบบนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ ก็คือต่างคนต่างจะได้สิทธิ์ของตัวเองค่ะ ข้อเท็จจริงที่ 4 Social Security Spouse Benefit มันจะประกอบไปด้วย 2 ส่วน มันจะรวมกันจากผลประโยชน์ของตัวคุณเอง แล้วก็เป็นผลประโยชน์จากคู่สมรสนะคะ มันคือการรวมผลประโยชน์เข้าด้วยกัน แต่มันไม่ใช่การ double dip นะคะ อธิบายง่ายๆก็คือว่าในกรณีของคนที่ทำงานสะสม Social Security Credit ครบ 40 เครดิตแล้ว คือคุณมีสิทธิ์ของตัวคุณเองจากการทำงานของตัวคุณเอง ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีสิทธิ์จากคู่สมรสนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าตอนที่คุณอายุ 62 ก็แล้วกันนะ แล้วคุณเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเกษียณจำนวน 1,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ ในขณะเดียวกันที่ถ้าเกิดว่าคุณไปเช็ค benefit ถ้าเกิดว่าคุณไปเช็ค benefit ของคู่สมรสแล้วเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเป็น 1,300 เหรียญ ซึ่งมันมากกว่า benefit ของตัวคุณเองในลักษณะนี้นะคะ Social Security เขาจะไม่จ่ายเงินแบบ Double Dip หมายความว่า เขาจะไม่จ่ายให้คุณ 1,000 เหรียญ แล้วก็จะไปเอาของคู่สมรสมาอีกแบบว่า 1,300 เหรียญรวมกันเป็น 2,300 เหรียญแบบนี้ไม่ใช่ แบบนี้มันเรียกว่า Double Dip ซึ่งเขาจะไม่จ่ายเงินแบบ Double ให้นะคะ สิ่งที่ทางประกันสังคมเขาจะทำก็คือว่าเขาจะจ่ายผลประโยชน์ของตัวคุณเองก่อน 1,000 เหรียญ เสร็จแล้วเขาจะจ่ายส่วนต่างส่วนที่เหลือสิทธิ์คู่สมรสอันเนี้ย อีก 300 เหรียญเพิ่มสมทบเข้ามาให้กับคุณแบบนี้นะคะ เขาจะจ่ายยอดใดยอดหนึ่งที่สูงสุดยอดเดียวเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้พูดเฉพาะของเงิน Social Security เงินประกันสังคมนะคะ ไม่เกี่ยวกับเงินบำนาญอื่นๆ ที่คุณอาจจะได้รับจากสามีของคุณ เช่นบางคนเป็นแบบทหารตำรวจเป็นพวก firefighter อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะคะ มดขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานอีเวนต์นิดนึงนะคะ ทางสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส เขาขอเชิญชวนเพื่อนพี่น้องศิษย์เก่ามช.ที่อยู่ในรัฐเท็กซัส แล้วก็รัฐใกล้เคียง ไปร่วมงานฉลอง 60 ปีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยคุณจะได้พบปะศิษย์เก่า แล้วก็คณะอาจารย์รวมไปถึงท่านอธิบดีที่บินตรงมาจากมช.เลยทีเดียวนะคะ งานนี้เขาจัดวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมนะคะ เวลา 6 โมงเย็นยาวจนถึงตีหนึ่งที่โรงแรม Holiday Inn นะคะ ในเมืองริชาร์ดสตัน รัฐเท็กซัสนะคะ ราคาบัตรเนี่ยประมาณ 50 เหรียญนะคะ คุณสามารถสำรองที่นั่งแล้วก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะคะ ในงานนี้เขาก็จะมีการแสดงต่างๆนะคะ ก็เลยอยากจะชวนพี่น้องทุกท่านเนี่ยไปร่วมงานสังสรรค์ มันจะมีวงดนตรีที่ชื่อ The Rendition and Friends ด้วยนะคะ ก็ไปร่วมงานกันนะคะทุกคนฝากแชร์ข่าวนี้ฝากกระจายข่าวนี้ไปถึงพี่น้องมช.ด้วยค่ะ ใครที่ไม่ได้เป็นศิษย์เก่ามช.เนี่ยก็สามารถที่จะไปร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ข้อเท็จจริงที่ 5 อดีตคู่สมรสหรือคู่สมรสเก่าที่เคยหย่าร้างกันไปแล้ว คุณก็มีสิทธิ์ที่จะขอเคลมสิทธิ์ Spouse Benefit นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยที่คุณจะต้องเคยแต่งงานกันอย่างน้อย 10 ปี แล้วก็หย่าร้างกันมาแล้วอย่างน้อย 2 ปีนะคะ โดยที่คุณก็จะต้องยังไม่แต่งงานใหม่ก่อนอายุ 62 ด้วย คุณมีสิทธิ์ที่จะเคลม Spouse Benefit นี้ได้ตอนอายุ 62 ก็คือ Early Retire นะคะ ถ้าคุณเคลมสิทธิ์ตอนอายุ 62 เนี่ยจำนวนผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับมันก็จะลดน้อยลงก็คือ 2.5% ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณรอไปเคลมสิทธิ์คู่สมรสตอนที่อายุ 67 นั้น คุณก็จะได้รับเงิน 50% นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเป็น ex spouse หรืออดีตคู่สมรสเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะขอเคลมสิทธิ์ได้เลย ไม่ว่าคุณจะอายุแบบหลังจาก 62 ลงไปนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้อดีตคู่สมรสของคุณแบบว่าเขาเคลมสิทธิ์ก่อนนะคะ เงื่อนไขนั้นเนี่ยมันเป็นสำหรับคู่สมรสปัจจุบันเท่านั้น ส่วนอดีตคู่สมรสเนี่ยคุณจะเคลมสิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อคุณอายุ 62 ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ การที่คุณไปเคลมสิทธิ์ของคู่สมรสนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีผลกระทบกับจำนวนเงินที่อดีตคู่สมรสของคุณจะได้รับ แล้วมันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับคู่สมรสปัจจุบันของที่เขามีกันอยู่ด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบภรรยาเก่าภรรยาใหม่ สามีเก่าหรือสามีใหม่เนี่ยนะคะ มันจะไม่มีผลกระทบใดๆต่อกันทางประกันสังคม เขาจะแยกจ่ายผลประโยชน์ให้ ของใครของมันเอาอย่างนั้นดีกว่า เขาไม่ได้ว่าเป็นการแบบแบ่งเงินของคนนั้นมาให้คนนี้ เอาสิทธิ์ของคนนี้ไปให้คนนั้น มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ สิทธิ์ของใครของมันเลยค่ะ มดหวังว่าเพื่อนพี่น้องหลายท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิ์ของคู่สมรสหรือ Spouse Benefit นี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์ตรง แล้วก็มาช่วยมดตอบคำถามในคลิปเกี่ยวกับ Social Security ใครที่มีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ในคอมเมนต์ว่างๆมดจะมาตอบให้นะคะ อยากจะขอเรียนเชิญเพื่อนพี่น้องที่มีประสบการณ์ตรงในการเคลมสิทธิ์ Spouse Benefit นี้นะคะ มาแชร์ประสบการณ์เพื่อนพี่น้องคนไทยท่านอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยมดยังมีข้อมูลเกี่ยวกับ Social Security Benefit อีกมากมายที่อยากจะแชร์ข้อมูลให้ทุกคนทราบนะคะ ถ้าในคลิปนี้มดพูดอะไรผิดพลาดไปมดต้องขออภัยด้วยนะคะ ข้อมูลมันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย